ท่านครับขอด้านนี้ด้วยครับ
น้องเมย์ต่ำนิดนึง
เฮ้ย ดูสามนี้ไม่ได้หรอกลูก
ใช่
ท่านครับขออนุญาตตรงกลางทีนึงครับขออนุญาตทุกท่านตรงกลางนี่ครับ ขอบคุณครับ
ก็รับปากไว้ว่าจะดำเนินการให้ตามกฎหมายนะ เราจะดูแลเป็นพิเศษให้หน่อยนะ
แล้วท่านนายกให้อะไรคะในถุงน้องเมย์ที่เป็นถุงผ้าโอท็อปอะค่ะ
ให้ ก็เอากระเป๋าไง
ข้างในมีอะไรมั้งคะ
ข้างในก็มีกระเป๋า
แล้วถามไหมคะว่า
กระเป๋าใหญ่กระเป๋าเล็ก
กระเป๋าโชว์หน่อยค่ะข้างในมีอะไรบ้าง
อย่างอื่นค่าตัวเขาเสื้อราชการแล้ว อยู่ข้างในมีกระเป๋า
อ๋อยายบัว
นะ เดี๋ยวทุกอันต้องมีเวลาดูแลอยู่แล้วนะจ๊ะ มีรางวัลให้เขาอีกคอยก็แล้วกัน
จะมีการแก้ระเบียบในวันที่ 28 ใช่ไหมคะระเบียบของกองทุนพัฒนาการกีฬาค่ะ
ไม่รู้สมาคมบอกคอยทำดูเลย อ่ะดีดีด้วย
ขออนุญาตตรงกลางครับท่านครับ
คุณแม่ปุกอยู่ไหนล่ะคุณแม่ เป้ คุณเป้ คุณ นะนี่คนเตี้ย เตี้ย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  เป้นะ รักษาสุขภาพนะแข็งแรงอยู่นะแข็งแรงอยู่นะ โอเคที่มีอะไรก็คุยกันมานะ นี่ก็ผอมจังเลยเนี่ย ออกกำลังมากเกินไปกินข้าวน้อยรู้อยู่แต่แข็งแรง
รัฐมนตรีสอบการเล่นแบดได้ไหม
แล้ว ทุกวัน แล้วแต่ เขาไปได้เต็มที่แล้วนะ ไปห้องนอนให้รับตีเขาเป็นหน้า
เจอกัน